สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์
กฎแห่งกรรม พลังประชารัฐ พรรคที่ชูประยุทธ์เป็นนายก หาเสียงแล้วไม่ทำ หลอกลวงประชาชนหรือไม่ ในยุคที่การเมืองไทยใช้กฎหมายทำลายล้างกัน จนถึงขั้นยุบพรรค สุดท้ายกลายเป็นแรงเหวี่ยงย้อนกลับ เหมือนกฎแห่งกรรมไม่มีผิดล่าสุดจากกรณีที่มีข่าวว่าการประชุมครม.นัดแรกปีนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้พูดในที่ประชุมครม.ถึงนโยบายหาเสียงของบางพรรคจะให้เงินประชาชนเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 บาทว่าพูดได้อย่างไรไม่รับผิดชอบพูดมาแล้วทำได้หรือไม่ขอให้ดร.วิษณุเครืองามรองนายกไปตรวจสอบว่ามีกฎหมายไหนกำกับดูแลเรื่องการหาเสียงหรือไม่ เมื่อมีข่าวออกไปแรงเหวี่ยงก็ย้อนกลับมาที่นายกทันทีทำให้ประชาชนที่เลือกพลังประชารัฐแกนนำรัฐบาลที่ชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต้องย้อนกลับไปดูนโยบายหาเสียงของพลังประชารัฐได้ทำตามที่หาเสียงไว้หรือไม่การไม่ทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้เข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่ผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์หรือไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยเจ้าของนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทเพื่อให้ผู้สูงอายุมีรายได้พอยังชีพก็ได้โต้ผ่านเฟซบุ๊กว่าดิฉันยืนยันได้เลยค่ะว่าถ้าไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาลดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันทำได้แน่นอนทันทีค่ะนายกประยุทธ์ลาออกสิคะดิฉันจะทำให้ดูโดยระบุว่าบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุให้ผู้สูงวัยที่ยากจนได้มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีลดภาระลูกหลานเป็นการสร้างกำลังซื้อทำให้เกิดผลดีต่อเศรษฐกิจผู้สูงวัยที่รับบำนาญต้องเข้าโปรแกรมสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงกลับมาทำงานได้ช่วยเหลือครอบครัวและสังคมได้ผมเคยเขียนสนับสนุนนโยบายนี้ของคุณหญิงสุดารัตน์เพราะเห็นว่าประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วผู้สูงอายุกำลังเพิ่มขึ้นทุกปีลำพังเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ600 บาทมันน้อยจนไม่พอยาไส้ค่าอาหารหมาแมวตามบ้านยังมากกว่านี้ที่สำคัญผู้สูงอายุทุกคนทำงานเสียภาษีให้ชาติมาคนละ 30 ถึง 40 ปีเงินบำนาญเดือนละ 3,000 บาทยังน้อยไปด้วยซ้ำที่ข้าราชการยังได้เงินบำนาญราว 70% ของเงินเดือนทุกเดือนแต่ประชาชนไม่ได้อะไรเลย คุณเกณิกา ตาปัสนัน รองโฆษกพรรคไทยสร้างไทย ก็ออกมาเรียกร้องให้ตรวจสอบนโยบายหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกด้วย นโยบายที่เคยประกาศไว้ตอนหาเสียง จนรัฐบาลจะครบเทอมอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ทำ คุณเกณิกาได้ยกตัวอย่างการหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐที่ยังไม่ได้ทำเช่น การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ 400 ถึง 425 บาท ปริญญาตรีเงินเดือน 20,000 บาท อาชีวะเงินเดือน 18,000 บาท มารดาประชารัฐตั้งครรภ์รับเงิน 3,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 9 เดือน รวมไม่เกิน 27,000 บาท ค่าคลอดบุตร 10,000 บาท ค่าดูแลเด็กเดือนละ 2,000 จนเด็กมีอายุ 6 ขวบ รวมเป็นเงินคนละ 144,000 บาท ลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 10% อยากให้รองนายกฝ่ายกฎหมายตรวจสอบให้ด้วยว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนและเป็นเฟคนิวส์หรือไม่ ผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ รัฐบาลนี้อยู่จวนจะครบเทอมอยู่แล้ว กลับไม่ได้ทำสักนโยบาย เป็นการย้อนกลับที่เจ็บแสบมาก ช่วยเปิดหูเปิดตาประชาชนให้เห็นว่าสิ่งที่นายกพูดมาตลอดตั้งแต่เป็นนายกคสช.จนเป็นนายกพลังประชารัฐเป็นจริงอย่างที่พูดสักกี่อย่าง ผมเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์ว่าควรต้องมีกฎหมายกำกับดูแลการหาเสียงของนักการเมืองและพรรคการเมืองไม่ให้โกหกหลอกลวงประชาชนเพื่อเอาคะแนนเสียงเมื่อชนะได้เป็นรัฐบาลได้เป็นนายกแล้วไม่ทำตามที่หาเสียงเอาไว้ควรจะมีบทลงโทษหนักเอาไว้ด้วยห้ามเล่นการเมืองไปตลอดชีวิตอนาคตประเทศไทยจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ